เซรั่มต่อขนตา COSNORI
Still I remember and feel your December.
สวัสดีค่ะพบกับพี่นานะอีกแล้วนะคะ ในช่อง Nana BeYOUtiful ค่ะ วันนี้พี่จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะ ซึ่งไม่เคยแนะนำที่ไหนมาก่อนในรูปแบบของการเป็นเซรั่มต่อขนตาของแบรนด์ COSNORI ชื่อดังนั่นเองค่ะ ก่อนไปดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะคะ ถ้าชอบแล้วค่อยกด subscribe ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูรายละเอียดกันเลย
Hello, little prince.
สำหรับเจ้าเซรั่มต่อขนตา COSNORI นี่นะคะ จริงๆแล้วนอกจากมีคุณสมบัติในเรื่องของการต่อนะคะ ที่เขาเคลมว่าสามารถใช้ 7 วันแล้วจะช่วยให้ขนตายาวขึ้นแล้วนะคะ ยังสามารถใช้ในเรื่องของการต่อขนคิ้วหรือว่าปลูกขนคิ้วได้อีกด้วยนะคะ ตัวนี้พี่ใช้มาแล้วเกิน 2 เดือนนะคะ น่าจะ 3 เดือนแล้วด้วยซ้ำนะคะสำหรับคุณสมบัตินะคะเขาบอกเลยว่าแนะนำว่าให้ใช้นะคะปัดนะขนตาเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเลย เขาจะมีลักษณะที่เป็นแปรงแบบนี้นะคะ แล้วก็มีตุ่มๆนะคะ ตรงปลายแบบนี้ด้วยนะคะ มี 2 แบบในหัวเดียวกัน วิธีการก็คือให้เราใช้เจ้าตัวที่เป็นแปรงนี้นะคะ ปัดที่ขนตานะคะ ในขณะที่เจ้านะคะฟองน้ำที่อยู่ตรงปลายนี้เนี่ยให้ต่อคิ้วนะคะ ให้ปาดลงไปที่คิ้วตรงที่ไม่มีขนคิ้วนั่นเลยนะคะ แต่วันนี้เนี่ยพี่เขียนคิ้วเดี๋ยวพี่จะแทรกรูปนะคะ ตอนที่ไม่ได้แต่งหน้าเนี่ยเห็นว่าปัญหาของพี่คือคิ้วด้านนี้นะคะ ตรงหางนี้จะหายไป เพราะว่าพี่เนี่ยมีปัญหาเรื่องคิ้วตรงนี้นะคะ ตกนะตกคือตกแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นเชฟเนี่ยไม่ได้ วิธีการแก้ปัญหานะพี่แนะนำเลยว่าอย่าถอนแบบพี่เพราะถอนไปปุ๊บถอนไปถอนมาแล้วเขาไม่ขึ้นอีกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยเอาตัวนี้มาทดลองใช้ เดี๋ยวเรามาดูผลของการใช้กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
Hello, little prince. When you walk, I feel like dancing. Well, isn't this wonderful world?
ตอนแรกนะคะที่พี่ใช้ได้ทดลองใช้เนี่ยก็คือพี่ปาดที่คิ้วเลยนะคะ กับบริเวณขนตานะคะ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เขาอ่อนบางมากๆนะคะ ตอนแรกพี่ก็กลัวพี่ก็เลยใช้เจ้าสปูลี่เนี่ยนะคะปาดปลายบริเวณปลายขนตาเท่านั้น ซึ่งจริงๆ ถ้าอยากได้ผลเนี่ยจะต้องให้แตะเข้าไปบริเวณผิวหนังที่เป็นโคนขนตานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องทดสอบอาการแพ้นะคะ พอใช้ไปปุ๊บไม่แพ้ไม่ระคายเคืองตาเลยพี่ก็เลยใช้ต่อ ปรากฏว่านะคะผ่านไป 3 เดือนนะต้องบอกว่า 3 เดือนนะคะ 1 เดือนอย่างไรก็ไม่เห็นผลความเปลี่ยนแปลงแล้วทางแบรนด์เขาก็เคลมมาด้วยว่าต้องใช้อย่างต่ำ1เดือนขึ้นไป ปรากฏว่าขนคิ้วนะคะ ตรงหางนะปลายหางของพี่ที่มันหายไปจากการถอนเนี่ยกลับมาขึ้นใหม่นะคือมหัศจรรย์มากตอนแรกพี่ก็คิด 1 เดือนไม่ได้ผลพอดียังใช้ไม่หมดก็ใช้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วตอนนี้ก็ยังไม่หมดด้วยปรากฏว่าได้ผลจริงๆนั่นก็คือขนคิ้วที่หายไปนะคะ ขึ้นมาบางๆจางๆ ในขณะที่ตรงขนตานะคะ ยาวขึ้นมาเล็กน้อยนะเพราะอย่างที่บอกว่าพี่ไม่กล้าใช้ปริมาณเยอะนะคะ แล้วก็พี่เป็นคนที่ไม่มีขนตาด้วย เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาให้นานขึ้น
Prince.
เพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครฐานมีขนตาอยู่มากอยู่แล้วเนี่ยพี่คิดว่าน่าจะได้ผลได้เร็วกว่าพี่นะคะแต่พี่เนี่ยไม่มีขนตาเลยส่วนขนคิ้วก็เช่นเดียวกันถ้าคิ้วบางนะคะใช้เจ้าตรงปลายนะคะที่เป็นฟองน้ำแบบนี้นะคะแล้วก็ปาดไปเลยนะคะเช้าเย็นเนี่ยรับรองว่าได้ผลนะคะแต่อย่างที่บอกต้องใช้3เดือนขึ้นไปนะคะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงได้รางวัลนะคะต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะว่าช่วยนะคะต่อขนตาเป็นเซรั่มที่ช่วยเหมือนคล้ายๆกับกึ่งกระตุ้นนะคะให้เกิดการสร้างนะคะขนคิ้วแล้วก็ขนตามากขึ้นเนี่ยก็ได้ผลจริงๆแต่ต้องใช้อย่างต่ำ3เดือนขึ้นไปนะคะ
Hello, hello, little prince.
แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะได้ทดลองแล้วได้ผลอย่างไรสามารถมาแชร์กันได้เลยนะคะพี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนเนี่ยได้ผลอย่างไรในการใช้เจ้าเซรั่มต่อขนตา COSNORI ตัวนี้นะคะแล้วก็ก่อนจากกันก็ต้องขอกราบขอบคุณสำหรับทุกท่านในการกด Subscribe ปุ่มนี้เลยค่ะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะพบกันทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 9 โมงตรงค่ะสำหรับวันนี้พี่ดานะไปแล้วนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย
I remember and seal your December.
สวัสดีค่ะ
'Cause I have Mr. Wonderful.